กลับเข้ามาช่วงนี้อ้าวเรามาดูกันถึงกรณีของ True ดี แท็ก
ค่ะ
นะครับก็เมื่อวานนี้ เราให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วว่าทางด้านของสภาองค์กรผู้บริโภค เขาจะนำรายชื่อไปยื่นฟ้องศาลปกครอง
ค่ะ
เพื่อให้เพิกถอนมติกสทช.กรณีควบรวมระหว่าง True ดี แท็ก
ค่ะ
แล้วก็จะขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาถูกไหมฮะเมื่อวานนี้เราขึ้นรูปไปดูเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละ
อืมใช่ๆนี่แหละ ติดแฮชแท็กกันค่ะ
สิบโมงใช่ไหมเห็นก็บอกว่าสิบโมงประมาณนั้น
ใช่ซึ่งเขาก็ไปแล้ววันนี้ สิบ พฤศจิกายนไปแล้วค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ นำโดยคุณสารีอ๋องสมหวัง
อ่า
เลขาธิการ นางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล คุณสุพิญญากลางนรงค์ ประธานอนุกรรมการด้านการสื่อสาร โทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศ เดินทางมายื่นฟ้องที่ศาลปกครอง ก็ขอทั้งขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษานะคะ ผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งก็คือบอร์ดกสทช.สำนักงานกสทช.คือผู้ถูกฟ้องคดีที่สองแล้วก็ผู้ฟ้องคดีจำนวน ห้า รายนะคะ ก็จะมี สภาองค์กรผู้บริโภค ผู้รับบริการทั้ง สาม เครือข่าย และผู้บริโภคที่ร่วมสนับสนุนทั้งสิ้นกี่รายพี่ต้น รายชื่อที่เขารวบรวมมาได้ สองพันยี่สิบสอง ราย
เท่าปีเลย ปีนี้ไง
อ่า ปี สองศูนย์สองสอง
<laughs> เออคงจะถือเคล็ดเอาไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
อ้าวก็คุณอ้าวมีคุณอี้แทนคุณไปด้วยเหรอนะอ่าอ่าอ่าเขาให้เหตุผลว่าไงไปฟังนะครับ
วันนี้สิ่งที่มายื่นเนี่ยเป็นการยื่นคำฟ้องเพื่อให้เพิกถอนมติ แล้วก็ขอให้ มีการคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่มีคำพิพากษานะคะ เนื่องจากว่าหากไม่มีการคุ้มครองเนี่ยแล้วบริษัทไปดำเนินการเพื่อที่จะควบรวมกิจการกันเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อ นักลงทุนรายย่อยหรือผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เองที่ถ้าเกิดคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สภาองค์กรผู้บริโภคเราก็มายื่นเพื่อที่จะให้ เพิกถอนมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม อย่างเป็นทางการต่อศาลปกครองนะคะแล้วก็หวังว่า ท่านจะให้การคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่มีคำพิพากษาวันนี้
อ่ะนั่นก็คือ
เหตุผลใช
วัตถุประสงค์เหตุผล่ นะครับทีนี้ สิ่งที่เขาขอให้ศาลได้โปรดมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยนะ เขาไม่ได้ขอแค่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเขามีทั้งหมดสี่อันใช่ไหมเอาเอาเอาอะไรบ้างน้องเล็กเอาเร็วๆ
ใช่ สี่ข้อหนึ่งเลยคือขอให้ศาลมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามมติรับทราบการควบรวม True และ ดี แท็ก ในการประชุมนัดครั้งที่ ห้า เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมทั้งหมด โดยให้ผลแห่งการทุเลาคำสั่งมีผลย้อนหลังตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นมา สอง ขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามหรือระงับการกระทำและนิติกรรมที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องมติรับทราบการควบรวม True และ ดี แท็ก นะคะ และ สาม ขอให้ศาลมีคำสั่ง ให้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมถึงคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดำเนินการชะลอหรือระงับการรับซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นที่คัดค้านการควบรวมจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาและสี่สุดท้ายขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายทะเบียนบริษัทมหาชนจำกัดกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ชะลอหรือระงับการรับจดทะเบียนและการดำเนินการควบรวมระหว่าง True และ ดี แท็ก ไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา
และที่สำคัญที่สุดผู้สื่อข่าวก็เก่งเก่ง
ค่ะ
ถามบอกตกลงเนี่ย คุณรักษาผลประโยชน์ประชาชนหรือคุณทำเพื่อองค์กรใดองค์กรหนึ่งไหม
ถามอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวไม่ก็นี่ไงคุณไม่ใช่ถามหรอกคุณสารีเขาก็ย้ำไง
<chuckles> ค่ะ
เขาบอกว่าเขาต้องการรักษาผลประโยชน์ประชาชนไม่ต้องให้ประชาชนเสียเงินเพิ่ม สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ได้ทำเพื่อองค์การใดองค์กรหนึ่งมีคนสนับสนุนทั้งสิ้น
สองพัน รายชื่อเนี่ยล่ามาพร้อมนะ
อ่าเนี่ยหน้าจอเราขึ้นเลยสองศูนย์สองสองอ่าไปฟังเขาก่อนไปฟังเขาก่อนว่าตกลงเขายืนยันไหมว่าเขาเข้าข้างใครหรือเปล่าอ่าไปฟังครับ
ค่ะ
อ๋อเราไม่คิดแบบนั้นนะฮะแล้วก็ต้องเรียนว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนผู้บริโภคทุกคนทราบดีว่าขณะนี้เรามีอยู่สามเจ้าสิทธิผู้บริโภคบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกตอนนี้เราเลือกได้น้อยลงนั่นก็คือการผูกขาดโดยสองเจ้าสี่สิบแปดล้านสี่สิบเก้าล้านสองเจ้าเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่นก็คือการผูกขาดและเป็นผลกระทบอย่างที่ นักเศรษฐศาสตร์ได้คำนวณนะคะดูเรื่องเอ่อเรียกว่าคำนวณออกมาแล้วแล้วถ้าหัวกันเนี่ยเราต้องจ่ายแพงถึง สองร้อยสี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกระทบกับผู้บริโภคแน่นอนสภาองค์กรผู้บริโภคไม่เคยลำเอียงกับบริษัทไหนเลยนะฮะ
อ่ะสภาองค์กรผู้บริโภคไม่เคยลำเอียงกับบริษัทไหนนะก็อย่างที่บอกก็ผู้สื่อข่าวก็ถามได้จิ้มไปเลยตรงเป๊ะมากทีนี้ไอ้เรื่องของการที่จะบอกว่าตัวเองลำเอียงหรือไม่ลำเอียงกับใครเนี่ย
ย้ำเลย ค่ะ จะพูด
มันคงจะบอกเองไม่ค่อยได้หรอกอ่ะไม่ได้บอกนะว่าคุณลำเอียงหรือไม่ลำเอียงเอาจริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคนี่นะเอาอย่าหาว่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยนะ
เออ ค่ะ อืม
ข้อแรก คุณศรีสุวรรณเองก็กังขาอยู่ว่าตกลงคุณจดทะเบียนจัดตั้งถูกหรือเปล่า เอาอย่างแรกก่อนเลยเอา เขาสั่งไม่ให้ฟื้นฝอยแต่พี่ก็ต้องฟื้น
ที่ไปรวมกันมาเออ ร้อยกว่า ห้าสิบ
เพื่อต้องการให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเอาเฉพาะ
องค์กรของเขาอะ
จุดเริ่มของสภาคุณถูกหรือไม่ถูกเรายังไม่รู้
อืม
ก็ไปว่ากันเขาก็อาจว่าถูกคุณศรีสุวรรณก็ว่าผิดคุณชัชวาลคำไทยว่าผิด ข้อสอง ถ้ามองจากสายตาคนภายนอกเรื่องลำเอียงไม่ลำเอียงต้องยกรถไฟฟ้ามาเทียบฮะนี่เขาไม่พูดผมจะพูด
ค่ะ แต่เราเห็นบทบาทของเขาไง
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินกับสายสีฟ้าเนี่ยไอ้สายสีน้ำเงินกับสายสีม่วง
ค่ะ
รัฐเนี่ยเป็นผู้ลงทุน
อืม
ค่าโดยสารแพงโคตระเลย
เทียบกันระยะต่อระยะเนี่ย
เทียบกับสายสีเขียวที่เอกชนเป็นผู้ลงทุนเทียบระยะต่อกิโลนะ
ค่ะ
สภาองค์กรไม่เคยไปยุ่งกับสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง
ไม่เคยไปเรียกร้องให้สองสายนั้นต้องลดราคาค่าโดยสาร
ทั้งทั้งที่ลดง่ายกว่าเพราะรัฐเป็นคนลงทุนเพราะฉะนั้นลำเอียงหรือไม่ลำเอียงต้องให้บุคคลภายนอกตอบแต่ไม่เป็นไรคุณสารีจะตอบก็ไม่เป็นไรไอ้เรื่องโทรศัพท์
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
เราไม่เคยลำเอียงกับใครที่เมื่อกี้เขาตอบ
อืม
น้องเล็ก
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งล่ะเก้าพฤศจิกายนว่าไงครับ
มีตัวแทนกลุ่มผู้บริโภคผู้ใช้บริการเครือข่ายของ True และ ดี แท็ก เขาก็ยื่นหนังสือต่อมูลนิธิผู้บริโภคเพื่อเรียกร้องให้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภครับฟังความเห็นและความต้องการของลูกค้ากลุ่มที่ต้องการให้มีการควบรวมบ้างอ้าวฟังอีกฝั่งฝั่งหนึ่งมุมหนึ่งนะคะ
อ่า
เขาบอกว่า หากมูลนิธิจะฟ้องศาลคัดค้านการควบรวม True และ ดี แท็ก นั้นจะต้องเป็นผู้เสียหายและมีผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิ์แต่การดำเนินการของมูลนิธิผู้บริโภคและสภาคุ้มครองผู้บริโภคกำลังเดินสายอ้างสิทธิ์ว่าทำเพื่อผู้บริโภคและกำลังละเมิดสิทธิผู้บริโภคอีกฝ่ายหนึ่งเพราะมีผู้บริโภคจำนวนมากที่ต้องการให้เกิดการควบรวมโดยหวังการเข้าถึงบริการ ห้าจี และบริการใหม่ๆคุณภาพและบริการต้องดีขึ้นในทางตรงข้ามผู้บริโภคเห็นข้อดีมากมายถ้าเกิดการควบรวมและเห็นชัดว่าการควบรวมจะทำให้ลูกค้าของ True และ ดี แท็ก ได้ประโยชน์ทันทีและก็เชื่อมั่นในบทบาทและอำนาจของกสทช.นะคะที่จะสามารถดูแลผู้ใช้บริการตามกฎหมายที่มีอยู่ให้เป็นที่น่าพอใจจึงขอเรียกร้องให้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจงให้ความสำคัญข้อมูลและความคิดเห็นของผู้บริโภคตัวจริงด้วยการนำเสนอชุดข้อมูลอีกด้านต่อสาธารณชนด้วย
ฮะและเรียกร้องด้วย ให้ยุติการดำเนินการใดๆที่จะทำให้การควบรวมครั้งนี้ช้าไปกว่าเดิมอีกเพราะผลที่เกิดขึ้นกระทบโดยตรงต่อผู้บริโภคที่จะได้ประโยชน์ทันทีหลังการควบรวมนะก็ผมว่ามันก็เป็นนี่นะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกความสวยงามของประชาธิปไตย
ค่ะ มันก็เป็นสิทธิ์ ความแตกต่าง
และถ้าคุณอ้างว่า สองพัน กว่ารายชื่อสองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
รายชื่อนี่นะครับเมื่อกี้ผมอ่านเจอแวบๆบอกว่าถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่การตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคทำกิจกรรมมา อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า คุณไปดูซิว่าผู้ใช้โทรศัพท์ณขณะนี้
ค่ะ
ทั้งประเทศมีอยู่ เก้าสิบห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นเลขหมาย
เยอะมากหมายความว่าหนึ่งคนอาจจะมีหลายเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาเนี่ยเก้าสิบห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นเลขหมาย
ค่ะ
อีกจิ๊ดเดียวก็เก้าสิบหกล้าน True สามสิบสองล้านสองแสนห้า
ค่ะ
ดีแท็ก สิบเก้าล้านหกแสนรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย
หกแสน
ห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าใช่ไหม
เฉพาะสองค่ายนี้นะ
ผมผมคิดถูกนะห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าผมว่านะ
อ่าอ่าใช่ใช่ สองพันยี่สิบสองรายชื่อ
เครือข่ายเมื่อกี้ที่ที่น้องเล็กไปอ่านเนี่ยตัวแทนกลุ่มผู้บริโภคผู้ใช้บริการเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาอ้างสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเลขหมาย สองพันยี่สิบสอง อันนี้ปีนะปีนะเออเออเออ
<laughs> ไม่เออเออเขาก็อาจจะบอกเฮ้ยทุกคนก็ไม่สะดวกที่จะมาลงชื่อครบไง
ก็เขาอ้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอไงห้าสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นเลขหมายเนี่ยเขาอ้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเนี่ย
มันจะมีน้ำหนักกว่านี้เหรอ
ผมว่ามีหงายเก่งนะนี่โอ้โหนี่เราก็คุณจอนี่ก็เก่งเหลือเกินนะจับไปที่ตัวเลขสองศูนย์สองสองอยู่เรื่อยชอบเหรอจ๊ะปีสองศูนย์สองสองอ่ะอ่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วกันว่า
รอดู อืม
โลกเรามีสองด้านนะฮะอ่ะ
ค่ะ